สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อครูจอมขวัญตากสกุล หรือเรียกสั้นๆว่าครูขวัญก็ได้ค่ะ ครูมาจากโรงเรียนชุมชนไมตรีอุทิศนะคะ วันนี้เป็นการพบกันในชั่วโมงแรกของหน่วยที่ 6 เส้นขนานสำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือเส้นตั้งฉากและการสร้างเส้นตั้งฉากค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปเรียนกันเลย จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกได้ว่าเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงคู่ใด ตั้งฉากกัน พร้อมทั้งบอกเหตุผล และสร้างเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงให้ตั้งฉากกัน ก่อนอื่น เรามาทบทวนชนิดของมุมกันก่อนนะคะ นักเรียนคิดว่าชนิดของมุมมีอะไรบ้างคะ ถูกต้องค่ะ 1. มุมแหลม คือมุมที่มีขนาดมากกว่า 0 องศา แต่น้อยกว่า 90 องศา 2. มุมฉาก คือมุมที่มีขนาด 90 องศา 3. มุมป้าน คือมุมที่มีขนาดมากกว่า 90 องศา แต่น้อยกว่า 180 องศา 4. มุมตรง คือมุมที่มีขนาด 180 องศา และ 5. มุมกลับ คือมุมที่มีขนาดมากกว่า 180 องศา แต่น้อยกว่า 360 องศา นั่นเอง เส้นตั้งฉาก ในเรขาคณิต เส้นตรงสองเส้น หรือระนาบสองระนาบ หรือเส้นกับระนาบ จะตั้งฉากกัน เมื่อทั้งคู่ทำมุมฉากกัน มุม CBA มีขนาด 90 องศา มุม DBA มีขนาด 90 องศา เช่นกันค่ะ อุปกรณ์การวัดและการสร้าง จากรูป นักเรียนพอจะจำกันได้ไหมคะ ว่ามันคืออะไร เก่งมากค่ะ ด้านซ้ายมือ ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลม ส่วนด้านขวา ไม้ฉาก และด้านล่าง คือไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง เมื่อคาบที่แล้ว ครูให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมและไม้ฉากไว้ นักเรียนมีกันทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับไม้โปรเทคเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมกันก่อนนะคะ ไม้โปรเทคเตอร์แบ่งเป็น 180 ช่อง โดย 1 ช่องแทนขนาดของมุม 1 องศา ขีดด้านบนนะคะตามลูกศรที่ครูชี้ เราจะเรียกว่าขีดบอกองศา ส่วนด้านซ้ายมือ เรียกว่าขีด0องศา ด้านขวามือก็เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนตรงกลางเราจะเรียกว่าจุดกึ่งกลางนะคะ ต่อมา ไม้ฉาก เราจะเห็นตามลูกศรชี้นะคะ มุมตรงนั้นเราจะเรียกว่ามุมฉาก จะมีขนาดมุม 90 องศา เส้นตั้งฉากและสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉาก เส้นที่ตั้งฉากกัน จะเห็นได้ว่าแขนของมุมทั้งสองข้าง ทับกันสนิทกับด้านข้างของไม้ฉากทั้งสองด้าน เส้นที่ไม่ตั้งฉากกัน จะเห็นว่าแขนของมุมจะทับกันสนิทกับไม้ฉากเพียงด้านเดียว จากรูปพบว่าส่วนของเส้นตรงกขบรรจบกับส่วนของเส้นตรงคงเป็นมุมฉาก ดังนั้นส่วนของเส้นตรงกขและส่วนของเส้นตรงคงตั้งฉากกัน หรือส่วนของเส้นตรงกขตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรงคงเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ ส่วนของเส้นตรงกขตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรงคงจะสังเกตเห็นได้ว่า สัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากจะคล้ายๆรูปตัวทีเลยนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะกลับหัวกัน ลักษณะตัวทีคว่ำหัวเป็นสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉาก เส้นตรง AB และเส้นตรง CD ตัดกันที่จุด O และมุม COB เป็นมุมฉาก แสดงว่าเส้นตรง AB ตั้งฉากกับเส้นตรง CD หรือเส้นตรง CD ตั้งฉากกับเส้นตรง AB เขียนแทนด้วย เส้นตรง AB ตั้งฉากกับเส้นตรง CD หรือเส้นตรง CD ตั้งฉากกับเส้นตรง AB ดังนั้น มุม AOD มุม BOD และมุม AOC ก็เป็นมุมฉากด้วยเช่นกันค่ะ ตัวอย่างนะคะ ตรวจสอบเส้นตรง รังสีหรือส่วนของเส้นตรง ที่กำหนดให้ว่าตั้งฉากกันหรือไม่ เพราะเหตุใด ถ้าตั้งฉากกัน ให้เขียนสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉาก จากรูป ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถเลือกตรวจสอบมุมใดมุมหนึ่งได้เลยนะคะ แต่ในตัวอย่าง ครูขอตรวจสอบมุม MRK นะคะ เมื่อนำไม้ฉากมาวางทับที่มุม MRK จะเห็นได้ว่าแขนของมุมทับกันสนิทกับด้านข้างของไม้ฉากทั้งสองข้าง ดังนั้น เส้นตรง MO ตั้งฉากกับเส้นตรง IK เพราะเส้นตรง MO ตัดเส้นตรง IK ที่จุด R
เป็นมุมฉากนั่นเองค่ะ
ตัวอย่างข้อที่ 2 จากรูป เมื่อนำไม้ฉากมาวางทับกัน ที่มุม FHD จะเห็นได้ว่า แขนของมุมทับกันสนิทเพียงด้านเดียวของไม้ฉากนะคะ ดังนั้น ข้อ 2 เส้นตรง CD ไม่ตั้งฉากกับเส้นตรง EF เพราะ
เส้นตรง CD ตัดเส้นตรง EF ที่จุด H ไม่เป็นมุมฉาก
ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการสร้างเส้นตั้งฉากตามข้อกำหนดกันนะคะ ข้อที่ 1 สร้างส่วนของเส้นตรงจฉ ตั้งฉากกับเส้นตรงบป ที่จุดจ ข้อนี้ โจทย์ให้เส้นตรงบป และจุดฉมา ในเรื่องการสร้าง ครูจะใช้ไม้โปรเทคเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมในการสร้างนะคะ ให้นักเรียนนำไม้โปรเทคเตอร์มาวางทับเส้นตรงบป โดยที่ขีด0องศาทับเส้นตรงบป จากนั้นให้จำนวนองศา 90 องศา ตรงกับจุดฉ นำดินสอหรือปากกามาจุดจุดจ ที่จุดกึ่งกลางของไม้โปรเทคเตอร์ จากนั้นให้ขีดเส้นจากจุดฉไปจุดจ ก็จะได้ส่วนของเส้นตรงจฉ ตั้งฉากกับเส้นตรงบป ตัวอย่างการสร้างข้อที่ 2 สร้างส่วนของเส้นตรง NL ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง MP โจทย์ให้ส่วนของเส้นตรง MP และจุด N มา ดังนั้น ให้นักเรียนนำไม้โปรแทรกเตอร์ มาวางทับส่วนของเส้นตรง MP โดยที่จุด0องศา ทับส่วนของเส้นตรง MP และให้จุดกึ่งกลาง ตรงกับจุด N แล้วนำดินสอมาจุดจุด L ที่จำนวน 90 องศา จากนั้น ขีดเส้นจากจุด L ไปยังจุด N ก็จะได้ส่วนของเส้นตรง NL ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง MP นะคะ แบบฝึกหัดเพิ่มเติมในชั่วโมงนี้นะคะ ให้นักเรียนสแกน QR Code ตามนี้ได้เลยค่ะ
เรามาสรุปบทเรียนที่ได้จากวันนี้กันดีกว่าค่ะ ถ้าเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกัน ตัดกันเป็นมุมฉาก แล้วเส้นตรงทั้งสองเส้นนั้นจะตั้งฉากกัน ดังนั้นเราจึงสามารถสร้างเส้นตั้งฉาก ได้โดยสร้างเส้นตรงให้ตัดกันเป็นมุมฉาก แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ